ห้า ปีได้แล้ว ซึ่งประเด็นนั้นเดี๋ยวผมจะพูดในปลายสัปดาห์นี้ แต่ว่าที่ผมพยายามนำเสนอคืออะไร ที่ผมพยายามนำเสนอเนี่ยนะฮะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างรวมกัน แต่ว่า message หลักมันคืออย่างนี้ วัคซีนเชื้อตายเนี่ยถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัย แต่มันได้เรื่องนักมากไหม มันปกป้องจากไวรัสโคโรนาซึ่งเอาจริงๆมันก็กลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันปกป้องได้มีประสิทธิภาพสูงไหม มันไม่สูงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณถามผม ถ้าคุณถามหมอส่วนใหญ่ในเวลานี้เขาก็จะตอบคล้ายๆกันก็คือว่าไอซีโนแวคเนี่ยนะฮะหรือแม้กระทั่งซีโนฟาร์มเนี่ย มันโอเค มันปลอดภัย นะและถ้าฉีดในกรณีของกลุ่มคนไทยซึ่งไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะฮะโอกาสป้องกันเนี่ยมันสูงไม่น้อย นะฮะและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเราจะมีนโยบายล็อกดาวน์เฮงซวยแบบโง่เขลาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะต้องมีมีวัคซีนเนี่ย ก็มีวัคซีนดีกว่า จะได้เลิกล็อกดาวน์ แต่ว่าอย่างไรก็ดีข่าวคราวต่างๆเกี่ยวกับไฟเซอร์เนี่ยนะฮะที่ฉีดกันแล้วมี side effect เนี่ยนะฮะซึ่งในกรณีของนอร์เวย์และอิสราเอลนะมีอาการซึ่งน่าเป็นห่วงอยู่เนี่ย มันเป็นข่าวคราวซึ่งจะต้องจับตามองมอนิเตอร์กันดู อย่างที่ไม่มีอคติกับอเมริกา ไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปดูสื่อที่เกลียดสหรัฐเวลารายงานข่าว เกี่ยวกับไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา แต่คุณฟังจากผมได้เพราะผมไม่ได้เกลียดอเมริกา นะฮะผลงาน Fast Track ยุคทรัมป์ที่ได้วัคซีนเร็วเนี่ยนะฮะมันทำให้ไฟเซอร์และโมเดอร์นาทำงานได้ แล้วไฟเซอร์และโมเดอร์นาเนี่ยถ้าเกิดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันมี side effect ซึ่งไม่ควรจะมี อันนี้ก็ต้องรายงานให้ทราบ นะฮะ ตามปกติเนี่ยนะฮะ ควรที่จะนิยมของอเมริกันถ้าเป็นเรื่องเทคโนโลยี แต่ว่าในรอบนี้ของอเมริกันเนี่ยยังไม่เสถียร เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นความโชคดีโดยที่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของรัฐบาลไทยที่ ที่เราเสนอซื้อไปในล็อตแรกๆเนี่ยจะเป็นของซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกา นะฮะ คือในกรณีของเรือดำน้ำเนี่ยของจีนเนี่ยมันห่วย ของอเมริกันเนี่ยมันดี ในกรณีของวัคซีนเนี่ยของจีนเนี่ยไม่ได้อันตราย ของอเมริกันเนี่ยดูเหมือนว่ามี side effect เยอะ มันมันตรงกันข้าม แต่ว่าของจีนในขณะที่ไม่อันตรายเนี่ยประสิทธิภาพในการป้องกันมันไม่สูง แต่ก็อย่าไปจริงจังอะไรมาก เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วถึงเวลาโรคนี้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนซึ่งติดเชื้อก็ไม่เป็นห่าอะไรเลยทั้งสิ้น